สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้อง ก็จะตัด2ตัวรองได้70ครับผม72ครับ72เราก็จะแปลงเป็น77ด้วยนะครับผม ตัวกันครับผมวันนี้ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผม00ครับผม00นี้ก็จะแปลงมาจาก02นะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 11 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 5 รอง 7 ครับผม เด่น 3 ตัว 554 รอง 3 ตัว 072 ครับผม เด่น5รอง7นะครับเด่น3ตัว554รอง3ตัว072ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม52 54 55 57รอง2ตัว70 72 77ตัวกันเป็น00กับ02ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ52 54 55 57รอง2ตัว70 72 77ตัวกันเป็น00กับ02ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น5รอง7ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น5รอง7ครับผม ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่54ครับผม54กับ72นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่54กับ72ครับผม3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม9072ครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด7ครับผม4ตัว9072นะครับก็จะตัด3ตัวได้907ครับผม907กับ072นะครับผม2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ครับผม70ครับ72ครับผมแล้วก็79ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้02ครับผม 72ครับผม2ตัวเด่นนะครับผม70 72 79ตัวกันเป็น02 09แล้วก็92ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม00 77 99ครับ อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับผม70 72 79ตัวกันเป็น02 09แล้วก็92ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม00 77 99ครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่70ครับผม70กับ72นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่70กับ72ครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมสำหรับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ ของตัวเด่นนะครับ52 54 55 57ตัวกันเป็น74ครับผม อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูด5นะครับ4ตัว7 5 5 4 3ตัว7 5 5กับ5 5 4ครับผม สองตัวเด่นนะครับผม52 54 55 57ตัวกันเป็น74ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่54ครับผม54กับ55นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่54กับ55ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ